ทนายไพศาลครับตอนนี้พาผมกับคุณผู้ชมมาอยู่ที่ไหนจ๊ะ
ตอนนี้เรามาอยู่ที่วัดละหารไร่นะครับเป็นวัดที่มีหลวงปู่ทิมอยู่นะฮะเป็นที่สักการะของชาวตะวันออกนะหลวงปู่ทิมท่านศักดิ์สิทธิ์มากนะครับตั้งแต่น้ำมนต์เดือดยันตะกรุดในน้ำนะฮะแล้วก็ท่านมีเป็นพระที่มีอภิญญาสูงนะครับเป็นที่เคารพของชาวจังหวัดระยองจันทบุรีชลบุรีตราดนะครับ
ครับ อ่าฮะ ครับพี่ ครับ ส่วนใหญ่เวลาคนมาขอพรหลวงปู่ทิมเข้ามาขอพรเรื่องอะไรพี่
พุทธคุณทางแคล้วคลาด
ครับ
นะครับแล้วก็เมตตาทุกสิ่งอย่างเนี่ยหลวงปู่ทิมเนี่ยท่านเป็นพระที่พัฒนาพื้นที่ทำให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยรักและเคารพแล้วก็เป็นพระเกจิของภาคตะวันออกที่ชาวตะวันออกรู้จักดีเลยใช่
ด้านหลังนี่สวยงามมาก
เป็นรูปปั้น
เห็นพี่เอบอกว่าจริงๆแล้วรูปปั้นท่านเนี่ยเราสามารถขึ้นไปไหว้ได้
ขึ้นไปไหว้ได้ฮะก็เดินไป
พี่เขาบอกว่าตอนนี้เหรียญหลวงปู่ทิมเนี่ยราคาสูงมาก
เป็นล้านแล้วนะ
เหรอ
เป็นล้าน
โหต้องเช็คนี่หน่อยแจ็คหน่อยแจ็คแฟนฉันอะ
ออกมาแล้วใบที่20
20อ่ะพี่ไทย
แค่นั้นเอง
ของผมไม่ดีแน่เลยใบที่5ว่าไว้ในอักษร ไม่มีใครทำร้ายให้จากจรอย่าทุกข์ร้อนไปเลย ไม่เคยการถ้าแม้นรักมักได้ควายของเขา ม้าของเราจะต้องพรากจากสถาน ไม่ดีป่ะอ๋อ
เขาบอกร้ายจะกลายเป็นดีจริงๆ
เอาใหม่
อ่ะ
เอาใหม่ครับต้องเอาจนดีสิครับ
ได้เอาใหม่
เชิญครับนี่ประธาน
ใบที่20นี้แจ้งแถลงไขดังคนจรเดินป่าพนาลัยลัดวิถีทางไกลในพนาต้องโดนหนามเกี่ยวกีดขีดกลางกั้น
แต่คงดั้นด้นไปได้ถูกท่า ถามหาลาภว่าได้เหมือนใจคิด แต่ติดนิดอุปสรรคมักขัดข้อง จะเป็นปากเป็นเสียงเถียงประลอง แล้วคงต้องสมประสงค์ตรงใจเรา
แม้เป็นความมาถึงซึ่งโรงสารถ้าคิดอ่านดีแน่ไม่แพ้เขา ถามคนไข้ว่าหายคลายบรรเทาคู่นั้นเล่าแม้จะมีก็ดีเอ่ย
ดีที่ต้องสู้
เมียดีอยู่แล้ว
ผมไม่เชื่อผมเอาใหม่
<laughs>
2-0
ก็ใบที่แหละเป๊ะเลย
อ้าวผมเอาใบเดียวกับพี่
อันนี้ไม่น่าเชื่อนะ
ใบเดียวกันเลยครับใบเดียว
มาหลวงปู่เทมใบเดียวกันแสดงว่าเรามีบุญสัมพันธ์
ใบ
กัน
2-0
2-0
เลขเดียวกันนะพี่นะแต่ว่าไม่นับนะ5ถือว่าไม่นับนะ
เลขเดียวกัน ห้ามไม่นับ
ย้ำว่า5ถือว่าไม่นับพี่ไพศาลพี่เชื่อเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เรื่องอะไรแบบนี้ไหมพี่
เอาตรงๆเลยป่ะ
ตรงๆเลย
ไม่เชื่อไม่เชื่อคืออย่างนี้ ผมว่าเป็นคนศึกษาจะบอกว่าไม่เชื่อแล้วมาดูดวงอะไรทำไมอะไรเงี้ย ผมเชื่อเรื่องของการพูดเตือนอย่างเงี้ยมันเป็นการที่เราบอกตัวเองว่าเอ๊ะถ้ามันมีทางอะไรที่จะเป็นเหมือนแนวข้อสอบอะบอกเราหน่อย
อืม ครับ
ว่าเราไม่รู้หรอกจริงไม่จริงยังไงบอกเราหน่อยเราจะได้เดินให้ถูกเราจะได้ไม่ประมาทไม่เหลิงฉะนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผมเชื่อในพระธรรมคำสอน
อืม
พระธรรมคำสอนพระเจ้าสำคัญมากนะครับแล้วทุกอย่างว่าจะเป็นพุทธศาสตร์ไสยศาสตร์หรือความเชื่อใดๆอ่ะมันเป็นหลักเดียวกันกับวิทยาศาสตร์เพียงแต่มนุษย์ยังศึกษาไม่ถึงก็เลยแยกว่าอันนี้เรียกว่าไสยศาสตร์อันนี้พุทธศาสตร์อันนี้วิทยาศาสตร์
ครับ อืม ครับ
จริงๆมันเป็นเรื่องเดียวกันส่วนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถามว่าเรื่องคาถาอาคมมีจริงไหมผมยืนยันว่ามี
อืม
งงไหมบอกทนายไม่เชื่อแต่มี
เพราะอะไร
พลังจิตเรามี
อ่า
เราดูการทดลองที่ทำให้ซ่อมงอได้ที่เราเด็กไปฝึกอ่ะ
อืม
มันมีจริงแต่ด้วยความเป็นไทยก็จะมองว่าเรื่องนี้เป็นไสยศาสตร์อภินิหาร
งมงาย
คือระหว่างความเชื่องมงายมันต่างกันเรามีจริงคาถาอาคมมันเป็นเรื่องของการ ผูกจิตให้เพ่งอยู่กับสิ่งใดและธรรมชาติมีอยู่แล้วแต่คนที่ทำได้ต้องฝึกต้องมีสมาธิต้องมีจิตที่ดี
อ่ะฮะ อืม
ก็เลยมาเข้าทางพุทธศาสตร์ฉะนั้นถึงบอกว่าพระเกจิดังๆหลายองค์ผมเคารพ
ครับ
เพราะท่านเป็นผู้ที่นิ่งปล่อยวางไม่ยึดติดรูปรสกลิ่นเสียง
อืม
เพียงแต่ว่ารุ่นเรากับรุ่นต่อไปมันจะถูกพิสูจน์เรื่อยๆและเรื่องการเข้าฌานสมาธิ การนั่งสมาธิอะไรผมเชื่อหมดผมทำผมปฏิบัติ
พี่นั่งสมาธิทุกวันไหม
นะไม่ทุกวันแต่อาทิตย์หนึ่งอย่างมีน้อย 4-5 ครั้ง
พี่ไพศาลแต่ว่าส่วนใหญ่คนนั่งสมาธิเขาจะใจเย็นป่ะ ส่วนใหญ่จะใจเย็นแต่พี่ใจร้อนมากบางทีอะ
ใจะเย็นยกเว้น ใจร้อนมาก
ใช่ไหมล่ะขนาดนั่งแล้วนะแล้วคิดว่าจะใจให้มันเย็นขึ้นไหมพี่หรือว่านี่แหละทางของเราทางอะไรไพศาล
คือ
ไม่บุญเราบู๊
จริงๆอ่ะเป็นคนตลกขี้เล่น friendly มากเป็นคนพูดเก่งตลกเป็นเด็กเสิร์ฟเก่านะเป็นคนที่ไม่ถือตัวอยู่แล้ว
ครับ
แต่ไม่ชอบการไปรังแกใครอย่างบางทีผู้หญิงเงี้ยโดนผัวตีตรงหน้าเงี้ยเราจะเดินผ่านป่ะเป็นคนรับเรื่องนี้ไม่ใช่ว่าเป็นแสนดีอะไรนะแต่รับไม่ได้แล้วก็เป็นคนแบบนี้ด้วย
อ่า อืม เออ
คือไม่ได้ห่วงลุกวันนั้นคนยังบอกเลย keep look นะอยู่ในทีวีผู้หญิงเขาโดนอยู่งั้นนะ keep look
อ่า
ตลก keep look อะไรวะวันนี้ชอบทางน้องทีมงานคนหนึ่งในรายการที่พูดคำว่าสร้างภาพน่าจะเป็นน้องคนนี้มั้ง
คนไหนคนไหน น้องตั้มอ่ะ
เขาพูดว่าการสร้างภาพอะใครจะว่าก็ช่างวันนี้พูดกันก่อนเข้ารายการนะแต่สร้างเราได้ภาพนะเฮ้ย
อืม ก็ยังดีกว่าไม่ได้ทำอ่ะ
เอ้ยถูก
ใช่ไหมล่ะ
คือคนเราทำผิดพลาดอะเพราะเขาทำงานนะ และอย่างหนึ่งพี่ก็เหมือนทุกคนพูดว่าเนี่ยเป็นทนายหิวแสงหรือเปล่ายืนยันตรงนี้นะหิวมากหิวมาก
พี่อยากดังปะ
ก็อยากดังดิ
นี่พูดตรงๆเลย
เราทำดีอ่ะถ้าเขาจะด่าแสดงว่าเขาไม่เข้าใจแต่เราก็ลงไปช่วยเคสจริงๆไม่ใช่ไปช่วยเขาแล้วทิ้งเขา
ครับ
แต่ถ้าเคสไหนมันไม่ใช่อำนาจหน้าที่เราส่งอัยการส่งตำรวจแล้วเนี่ยเราก็ต้องรอติดตามความคืบหน้าคดีแค่นั้นก็ตรงๆแล้วถ้าบอกหิวแสงหิวแสงคืออะไรอ่ะไปช่วยคนแล้วหิวแสงเหรอ ถ้าเราเป็นแสงให้คนอื่นได้คุณทำไหมล่ะสมมติเขามืดมากเลยเขาเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์อ่ะเราเดินเข้าไปแล้วอ่ะคนคนหนึ่งที่เข้าใจเขาฟังเขาเขาเป็นแค่ประชาชนตัวเล็กๆเหมือนเราเมื่อก่อนไม่มีใครรู้จักเราบอกให้ใครช่วยเขาก็ไม่รู้แต่วันหนึ่งพอเรามีชื่อเสียงปุ๊บใครมาขอให้เราช่วยบ้างแล้วเราฟังเขาสักนิดอ่ะ
แคร์ไหมคอมเมนต์คนเวลาทัวร์ลงเคยมีทัวร์ลงพี่ไหม
เยอะไม่ตอบไม่โต้ผมเชื่อว่าคนที่ด่าผมเขาไม่รู้จักผม
เจ็บไหมเวลาอ่านพี่เจ็บไหมหรือไม่สนใจ
แรกๆหน่อยแต่ตอนหลังอะแข็งแกร่งแล้วก็มีความรู้สึกว่าเขาไม่รู้จักเราเขาไม่เข้าใจเราเราไปตอบโต้เขาทำไมอะ
ถูกต้อง
คือไม่เคยตอบโต้มีความรู้สึกว่า พระเจ้าพูดว่าท่านส่งมาเราไม่รับก็กลับไปที่ท่านแต่วันหนึ่งคำพูดมันไม่สำคัญเท่าการกระทำอันนี้ไม่ได้พูดได้ดูสวยหรูนะ
ครับ
ฝากท่านผู้ชมนะ ดูไพศาลไปเรื่อยๆดูไปนะว่าจะเป็นคนเดิมไหมดูการกระทำอย่าดูที่คำพูดผมเปลืองน้ำลายผมขี้เกียจแบบพวกที่แบบน้ำลายเยอะผมไม่ใช่น้ำลาย
นี่ขนาดเปลืองน้ำลายนะพูดไม่หยุดเลยนั่นแหละ
พูดไม่หยุด
อ่ะพี่เอครับมีอะไรอยากจะประชาสัมพันธ์ไหมครับพี่
ก็ฝากประชาชน FC ที่ติดตามรายการนะครับร่วมทำบุญสร้างนะพระพุทธสุวรรณนะครับพันธวิจิตรนะหรือพระอู่ทองนะครับหน้าตัก16 เมตรนะครับก็อยากให้เข้ามาร่วมทำบุญกันที่วัดละหารไร่นะฮะมาร่วมกันซื้อทองเหลืองนะฮะเพื่อหล่อองค์ท่านนะเพราะว่า หลวงปู่ทิมนะครับก็เป็นพระเกจิอาจารย์นะครับของคนชาวตะวันออกเลยนะครับเป็นพระอริยะนะฮะฉะนั้นเสร็จอยากให้เข้ามาบูรณะวัดเยอะๆนะครับมาช่วยกันให้เป็นสถานที่ หล่อรวมใจของชาวพุทธ
โอเคพี่บอกว่าตอนนี้ระยองน้ำท่วมใช่ไหมครับหนักสุดในรอบ50 ปี
50 ปี
วันนี้ยังไงนะลูกพี่
เดี๋ยวเราจะไปช่วยเหลือเขาเราจะไปแจกของสิ่งของช่วยเหลือชาวบ้านที่ติดออกมาไม่ได้สัญจรเรื่องน้ำท่วมเดี๋ยวเราไปดูเราไปช่วยเหลือกันทำบุญแล้วก็ทำทานด้วย
ดีครับ
ครับผมโอเคไป
พี่เอ๋
ว่า
พาผมมาทำอะไรพี่ตอนนี้
ช่วยคนระยองน้ำท่วม
คือตอนนี้วันที่เรามาเนี่ยเป็นวันที่น้ำท่วมเยอะสุดในรอบ50 ปี
ใช่ถูกต้อง
ของระยองใช่ไหมพี่พี่ครับฝากหน่อยพี่
ฝากหน่อย
โอ้ยฟังครับ
ใครมีน้ำใจช่วยหน่อย
อ่ะรับ
เฮ้ย
เฮ้ย
เอารับ เฮ้ย
เฮ้ยไม่ใช่นี่ของทีมงาน
ไอ้นี่อะไรวะเนี่ย ไม่ใช่ทีมงาน
ไม่พี่เอ๋แล้วคือตรงนี้มูลนิธิสว่างพรกุศลระยองคืออะไรพี่ตรงนี้
สว่าง เป็นมูลนิธิประจำจังหวัดระยองเขาก็ช่วยผู้ประสบภัย
อ่าฮะ
ทางระยองเอ้ยจริงๆผมเคยอยู่จุดนี้ผมรหัส177
อ๋อพี่เคยทำกู้ภัยเหรอ
เคยทำ
กี่ปีมาแล้วพี่เอ๋ตอนนั้น้
โอ 7-8 ปีแล้วนะ
อ่าฮะ
เมื่อก่อนยังไม่มีจุดนี้เลยมันจะมีโต๊ะหินอ่อนอยู่แถวนี้อันนี้จุดนี้เพิ่งมาสร้างหลังเขาเรียกว่าจุดกู้ภัยเกาะกอย
เคยเห็นน้ำท่วมแบบนี้มาก่อนไหมพี่ตั้งแต่เกิดมา
ไม่เค ย
จริงเหรอแล้วพี่รู้จักกับใครไหม
ตอนนี้ไม่รู้จักเลยนะ รู้จักแต่พี่หมู
แล้วคือตรงนี้คือยังไงพี่คือคนมีอะไรแบบพี่เหมือนเอาข้าวสารมาให้มีไข่ก็เอาไข่มาให้มีหมูก็เอาหมูมาให้
คืออาสาจุดนี้ของสว่างพรระยองเนี่ยเขาช่วยคนทั้งหมดในเขตบ้านค่ายเขตเมืองหรือเขตทุกที่ที่เขาไปถึงอ่ะมันก็จะเหมือนแบบกรุงเทพอ่ะที่จะมีร่วมกตัญญูปอเต็กตึงที่นี่เราก็จะมี
อืม ครับผม
แล้วเราถึงเร็วถึงที่เร็ว
ครับแล้วอาหารอันนี้นี่คือเดี๋ยวเราเอาไปมอบให้กับคนที่น้ำท่วม
ใช่ เนี่ยหัวหน้าจุดเขาทำเขาน่าจะไปมอบคนน้ำท่วม
ใช่ไหมครับพี่ อ๋อมุ่งเข้าไปข้างในใช่ไหมพี่สวัสดีครับ
ใช่
พี่สวัสดีครับ
เพราะเนี่ยทีมงานกำลังทำพริกแกง อันนี้ช่วยกรอก
อยากกินอันเนี้ยแหนม
กลับบ้านด้วยนะ <laughs> โคตรหอมเลย
หอมจังเลยอยากชิมเลย
อยากชิมได้
อันนี้คืออะไรครับพริก
ร้อนๆ ปลาจั่ว
หมูเหรอ
แกง
ช่วยตักผัดพริกแกงดีกว่า
ไม่อันเนี้ยกรอกเองหิวเองนะกี่หลังครับที่เราไปช่วยกี่หลัง
กี่หลังที่ท่วมพี่ตอนนี้
หลายล้านหลังคาแล้วโอ้ติดโอ้ท่วมขนาดนั้นเลยเหรอ
เหรอพี่ แล้วคนที่อยู่ข้างในเขาออก มาได้ไหมพี่ อ๋อ แต่ก็จะลำบากแบบว่า อยู่กินอะไรก็ลำบากใช่ไหมพี่
ไว้
แล้วมีทีมงานกี่คนพี่ที่นี่มีทีมงานกี่คนครับอาสาสมัคร
กี่คน
โอ้โห
ใช่
น่ารักนะ200 คนนะมาช่วยเหลือกันนะอ่ะพี่ตักหน้าพี่น่าจะไวกว่าผมนะ ผมช้ามากเลยอะ
ใช่อีกถ้วยหนึ่ง
เดี๋ยวให้นิกกี้ ทนายไพศาล ทีมงาน และพี่ๆอาสาสมัครทำอาหารแพ็คข้าวกล่อง แจกจ่ายผู้ประสบภัยน้ำท่วมกันก่อน ทั้งนี้เราทุกคนขอร่วมส่งกำลังใจ ให้พี่น้องชาวจังหวัดระยองผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันนะครับ เบรกหน้าความสนุกยังไม่จบเพียงเท่านี้ พักกันสักครู่ครับ
อย่าลืม subscribe นี่เป็นไงไอ้นี่ subscribe แหมจะบ้าเหรอนะครับ subscribe นะครับแล้วก็ติดตามรายการซุปตาพาตะลุยแล้วก็รายการดีๆอีกเยอะของ AMARIN TV HD ช่อง 34 นี่ด้วยนะครับ